ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ครับ
พี่ลองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขึ้นมาทะลุทุกแนวต้านเลยสำหรับ SET Index ไทยนะคะ ส่วนมุมมองของกรอบ TFEX นะคะ เราต้องมีการปรับกลยุทธ์ด้วยไหมมาที่กรอบของเซ็ตก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ หนึ่งห้าห้าเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ค่ะ
ครับดูจากการทดสอบนะครับแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับในโซนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าการที่ตัวของ SET Index เนี่ยนะครับจะทดสอบนะครับด่านสำคัญที่เป็น high เดิมนะครับถ้าสามารถข้าม หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ยขึ้นไปได้นะครับภาพในระยะกลางเนี่ยจะดูดีนะครับแล้วก็ SET Index จะมีโอกาสขึ้นนะครับไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับแต่ว่าความเสี่ยงนะครับในระยะสั้นเนี่ยก็คือ การทดสอบด่านสำคัญตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านหรือว่ามันมีการย่อลงเนี่ยนะครับซึ่งน้ำหนักในระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่าตัวของ SET Index เนี่ยน่าจะมีภาพของการถอยลงกลับไปก่อนนะครับเพื่อทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ถ้ามีการฟื้นตัวอีกระลอกเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย โซนแนวต้านที่ หนึ่งห้าห้าห้า ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับในระยะสั้นคิดว่ายังไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีโอกาสย้อนกลับลงไปนะครับทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดก่อนครับผม
ค่ะ หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าห้าห้า หนึ่งห้าหกศูนย์ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะเป็นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะที่มีมุมมองว่าอาจจะยังผ่านยากนิดนึง
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดล้อไปไปกับตัวของ เอส ห้าสิบ Series H นี่ต้องต้องมีกรอบยังไงบ้างคะ
ครับ
กลยุทธ์จะต้อง
ก็สำหรับในฝั่งของตัว
แบบไหนค่ะ
เอส ห้าสิบ นะครับ เอส สองหนึ่ง เนี่ยโซนแนวต้านนะครับที่ เก้าหกห้า นะครับก็ระยะสั้นผมคิดว่าน่าจะไม่ผ่านนะครับแล้วก็การอ่อนตัวลงไปเนี่ยก็ดูแนวรับที่ เก้าห้าศูนย์ นะครับเป็นจังหวะของการย่อลองนะครับแล้วก็เล่นในกรอบนะครับประมาณสัก สิบห้า จุดนะครับถ้ารอบนี้ไม่หลุด เก้าสี่ศูนย์ นะครับภาพของแนวโน้มขาขึ้นของตัวฟิวเจอร์เนี่ยยังมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็การที่ตัวของ SET Index เนี่ยถ้ามีการทำ high นะครับเหนือ หนึ่งห้าหกสอง ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้ต่อเนื่องเนี่ยภาพของตัว TFEX เนี่ยก็จะมีโอกาสขึ้นไปได้ถึง เก้าแปดศูนย์ ครับผม
ค่ะ คือตอนนี้ยังคงมีน้ำหนักการมองขึ้นมากกว่ามองลงไหมคะ หรือว่าต้องระมัดระวังการขึ้นล่ะคะ
คงเป็นภาพของการ sideway นะครับเพื่อสร้างฐานแล้วก็ภาพระยะกลางเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มขึ้นนะครับเพื่อลุ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถ้า SET Index นะครับยังไม่ย้อนกลับลงไปเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดครับผม
ค่ะ อ่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถ้าเกิดว่าเป็นการการลองในช่วงนี้หรือคนที่มีสถานะลองอยู่ เราจะต้อง stop loss ฝั่งขาลองที่ไหนคะ ตอนนี้ เก้าหกศูนย์จุดเก้าศูนย์ ค่ะ
ครับก็อาจจะต้องเอ่อเรียกว่าลึกนิดนึงนะครับสำหรับรอบขึ้นในรอบนี้ เก้าสี่ศูนย์ นะครับจะเป็นจุด stop loss ในฝั่ง long ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังถือยังถือ long ได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจดู stop ที่ เก้าสี่ศูนย์ นะคะ
ใช่ครับหรือถ้าให้ดีเนี่ยก็รอการอ่อนตัวลงมาที่เก้าห้าห้าแล้วก็เก้าห้าศูนย์นะครับแล้วก็ค่อยเก็บในฝั่ง long เพื่อลุ้นการดีดกลับครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้สำหรับมุมมองของ TFEX ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ โดยเฉพาะตัวกรอบของ TFEX ซึ่งตอนนี้นะคะ TFEX จะอยู่ที่บริเวณ เก้าหกศูนย์จุดห้าศูนย์ ฝั่ง long ยังคงได้เปรียบนะคะ ใครที่ long อยู่แล้วถือมาอยู่แล้วเนี่ยจุด stop อยู่ที่ เก้าสี่ศูนย์ นะคะ หรือถ้าเกิดว่าย่อตัวลงไปใครที่ยังไม่ได้ long ก็สามารถเข้า long ได้ที่ เก้าห้าศูนย์ นะคะ จุดทำกำไรอยู่ที่ เก้าแปดศูนย์ นะคะสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ นะคะ ซีรีส์ H นะคะ ในช่วงภาคของรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นมุมมองการ sideway แต่ว่าก็ยังคงสามารถที่จะเล่นตามกรอบได้สำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ นะคะ ซึ่งล้อไปกับตัวของ SET Index โดย SET Index ก็จะมีบริเวณแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ ถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แต่เบื้องต้นมองว่าค่อนข้างจะตื้อๆนิดนึงนะคะ หนึ่งห้าหกศูนย์ อาจจะยังผ่านได้ยากค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะเก็งกำไรเซ็ตในช่วงของการขึ้นขยับในรอบนี้ ซึ่งยังมี upside อยู่นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนนะคะในตัว เอส ห้าสิบ ได้นะคะ ด้วยวิธีการใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการในลงทุนดัชนีตัว TFEX นะคะ ก็จะมีตัว เอส ห้าศูนย์ สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์หก เอ สองหนึ่งศูนย์หก แอล นะคะ ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดห้า Sensitivity ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะคะ สามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับท่านได้ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ เขามีทั้งตัว SET ห้าสิบ นะคะ ทั้งหุ้นรายตัว มีทั้งตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ เอ็กซ์ พี เอส แล้วก็ห่างเสียงฮ่องกงนะคะ ท่านสามารถที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรี โดยรวมไปถึงบทวิเคราะห์หุ้นรายตัว แล้วก็กรอบดัชนีได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้ search เลยค่ะ at thai ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณมุมจอนี้นะคะ ทำความรู้จัก ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู